รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับผมบอส Mega Moto นะครับบอกเลยนะครับว่าปลาวาฬสวยจัดนะครับที่นี่ที่เดียวครับร้าน Mega Moto นะครับถ้าไม่เชื่อคำพูดของผมนะครับมาพิสูจน์ด้วยสายตาของท่านผู้ชมเองเลยนะครับคือเจ้าคันนี้นะครับเจ้า Mercedes-Benz นะครับ W140 นะครับ S280 นะครับปลาวาฬคันโปรดคันหรูของท่านผู้ชมนั่นเองนะฮะบอกเลยนะครับว่าคันนี้ปี 1996 นะครับสภาพสวยจัดพร้อมใช้แน่นอนมันเป็นยังไงกันเหรอเรามาดูกันเอาละครับท่านผู้ชมเรามาดูสภาพภายนอกกันเลยนะครับสวยจัดชัดจริงนะครับสีสันนะครับเงาฉ่ำมองกันให้ตาแตกไปเลยนะครับถ้าไม่เชื่อดูเอาครับว่าเงาสะท้อนผมเป็นยังไงนะฮะสวยจริงอะไรจริงไม่จกตา
คันนี้บอกเลยว่าสวยจริง สภาพนี้แบบหายากอ่ะ บอกเลยสภาพนี้หายากมาก
อย่างที่เคยบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าตอนสมัยออกป้ายแดงนะสีนี้เป็นสียอดนิยมที่แบบว่าเขาออกกันมานะสมัยที่มันเป็นป้ายแดงนะครับราคาป้ายแดงน่ะหลักล้านนะครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมสามารถจับต้องได้แล้วนะครับในราคาที่สบายกระเป๋าแน่นอน สวยขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมแน่นอนครับไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำการันตีสภาพโดยทางร้าน Mega Moto นะครับคันนี้นะครับท่านผู้ชมถ้าใครได้ไปนะฮะไม่ต้องไปทำอะไรเลยครับรถพร้อมใช้แน่นอนนะครับระบบทุกอย่างสมบูรณ์นะครับซื้อเงินสดก็ได้นะครับจัดไฟแนนซ์ก็ดีนะครับใช้เงินออกไม่เยอะนะครับใครถูกใจนะครับผมการันตีเลยนะครับมาดูรับรองโดนโดนโดนรับประกันความถูกใจครับมาชมตัวจริงเด็ดดวงอรไทย ด้านบั้นท้ายนะครับท่านผู้ชมสวยงามสง่าตะการตาแน่นอนครับมีท่อแต่งมาแล้วด้วยนะครับเสียงไม่ดังไม่หนวกหูเสียงพอหล่อ
ใช่เสียงแบบนุ่มๆนุ่มๆอ่ะ
ๆผู้ดีผู้ดีเลยแหละครับเอาละครับเรามาดูภายในกันดีกว่า
นี่ เอกลักษณ์ของปลาวาฬ
สัมผัสเบาๆนะครับคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นไงครับโล่งๆสะอาดตานะครับน้ำมันล้วนไม่เคยดมแก๊สนะฮะ
นี่ ยางอะไรยังอยู่นะครับ แล้วก็นี่
ครบ
เครื่องมืออยู่นี่ นี่ ไงอยู่ครบ
ทดแทน
ทดแทนกันไป
ที่สำคัญนะครับออปชันที่ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับตระกูล S นะครับระบบดูดดูนะครับท่านผู้ชม
โดดนิ่มๆ
แน่นอนแหละครับบอกไปแล้วว่าสมบูรณ์นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับระบบดูดต้องใช้ได้หมดครับเริ่มเลยครับ เบาๆครับนุ่มนวลนุ่มนวล ครับมาดูบานต่อไปนะฮะ โอ้โห เป๊ะๆครับ ครบนะจ๊ะ มาดูด้านเครื่องยนต์กันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมเครื่องยนต์เดิมนะครับรหัส M104 นะครับ 2,800 ซีซีนะครับที่สำคัญนะครับคันนี้นะท่านผู้ชมฟังให้ดีนะครับจูน E20 มาแล้วด้วยนะครับสามารถเติมน้ำมัน E20 ได้นะครับทั้งแรงทั้งประหยัดคุ้มค่าแน่นอนครับเดินทางไกลได้เลยครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนครับผม ก่อนจะชมภายในนะครับท่านผู้ชมดูแผงประตูกันให้เต็มตาไปเลยนะฮะเป็นไงครับเดิมๆเอี่ยมๆนะครับแต่ที่ไม่เดิมนะครับนี่ครับไฟครับไฟ
นี่ สวยนะสวยดีสว่างด้วย
สว่างเลยมองเห็นชัดเจนนะครับ ทีนี้มาดูความสมบูรณ์ของระบบกระจกไฟฟ้าดีกว่านะครับขออนุญาตเอาลงนะฮะ เป็นไงครับกระจก2ชั้นนะครับเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับเอาขึ้นอีกสักทีครับลื่นๆครับผม
นี่ครับ
เอาลงอีกสักที มาดูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้ากันครับ ซ้ายครับ ขวาครับ ขึ้นครับ ลงครับผม มาเริ่มดูภายในกันต่อนะจ๊ะท่านผู้ชมบอกเลยว่าสวยจัดชัดจริงนะครับเอี่ยมเอี่ยมสะอาดตานะครับดูสภาพเบาะครับเป็นไงครับไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับสวยๆพร้อมใช้นะครับอ้าวเทสระบบไฟฟ้าให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
นะครับผมจะเริ่มจากเดินหน้านะครับนี่ ถอยหลัง แล้วก็ตัวรองน่องนะครับยืดออกมา ผมเข้า แล้วก็พนักพิงนะครับ หลัง กระดกขึ้นหน้า แล้วก็หัวหมอนครับ นี่ปกติครับ
ทีนี้มาดูคอนโซลกันเลยครับท่านผู้ชมส่องกันให้เต็มตานะครับดูกันเต็มๆไปเลยครับว่าเอี่ยมขนาดไหนครับลื่นๆนะครับแผงแอร์นะครับไม่มีแตกไม่มีหักนะครับคันนี้นะครับพิเศษนะครับตัวนี้เป็นแอร์จอนะครับระบบดิจิตอลนะครับปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวานะฮะวิทยุนะครับจากไพโอเนียนะครับผม พร้อมใช้สุดๆ มาทางด้านฝั่งคนขับกันต่อเลยครับเริ่มที่แผงประตูเหมือนกันนะจ๊ะเป็นไงครับดูซะเอี่ยมพอไหมคุณดูเนี่ยไอ้คีบเนี่ยโอ้โหเป็นไงไม่มีขาดเลยนะครับเดิมๆนะครับที่ไม่เดิมก็คือไฟด้านล่างเหมือนกันนะฮะ
ที่เดียวกัน
แต่สว่างชัดเจน
สว่างสว่าง
ดูกระจกมองไอ้กระจกไฟฟ้ากันครับ นี่ครับกระจก2ชั้นนะครับลื่นๆครับ เอาขึ้นครับ เอาลงอีกสักทีครับ และต่อด้วยกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าครับขวาครับ ซ้ายครับ ขึ้นครับ ลงครับผม
พับด้วยพับด้วย
ได้พับได้อยู่แล้วคันนี้นี่เป็นไง
นี่
สมบูรณ์กางออกด้วยนี่กางออกนะครับ อ่ะทีนี้มาดูจุดที่ใช้งานบ่อยนะครับท่านผู้ชมแน่นอนครับเบาะคนขับแต่เป็นไงดูสภาพซะก่อนถูกใจไหมล่ะสวยๆขนาดนี้นะครับไม่มีแตกไม่มีขาดเอี่ยมๆเทสระบบไฟฟ้าเลย
ครับเริ่มจากเดินหน้านะครับ แล้วก็ถอยหลัง ลองน่องยืดออกมานะครับ เก็บเข้า ก็พนักพิงนะครับ นี่พับขึ้น ลง แล้วก็หัวหมอนครับ ขึ้นได้ปกติครับ
มาต่อกันที่พวงมาลัยเลยครับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยแอร์แบ็กเดิมๆนะครับดูครับดูความสวยงามครับไม่มีลอกนะฮะโอ้โหใสๆกุญแจ2ดอกครบๆนะฮะ คอนโซลเรือนไมล์ครับเอี่ยมอ่องอรไทยนะครับไม่มีหักไม่มีแตกไม่มีลอกไม่มีเหลืองนะครับเลขไมล์แท้นะครับอยู่ที่ 282,187 กิโลนะครับร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆนะครับไม่มีการกอไมล์นะครับนี่ครับลื่นๆเลยครับด้านบนคอนโซลนะฮะ เอาละครับมาถึงด้านที่นั่งผู้โดยสารกันแล้วนะครับดูครับเอี่ยมพอไหมครับทีมลายไม้นะครับไม่มีแตกไม่มีหักนะครับเงาเงาสวยๆนะครับเอ้ากระจกมองข้างเป็นไง2ชั้นเหมือนกันนะครับเอ้ยไม่ใช่กระจกมองข้างกระจกข้าง
กระจกข้าง
ติดปากขอโทษ มาข้างนี้ครับ นี่ครับดูครับกล้องซูมมาเลยครับดูนะว่าสวยขนาดไหนนะฮะ กระจกข้างครับ2ชั้นเหมือนกันนะครับ ทีนี้ไม่ต้องถามแล้วนะพี่กระจกข้างไฟฟ้าใช้ได้ไหมครับกระจกมองข้างใช้ได้ไหมครับโชว์ให้ดูขนาดนี้แล้วนะครับ ทีนี้นะครับมาดูเบาะกันดีกว่านะครับว่าเป็นไงสภาพแน่นขนาดไหนฟองน้ำแน่นๆนะครับนั่งกันสบายนะครับสวยมากจริงๆนี่
ผมว่าคันภายในคันนี้สวยมากเลยนะ
สุดๆบอกเลยนี่ครับเก๊ะไม่มีหักนะครับ นี่ม่านหลังไฟฟ้าเอาลงซิ ของมันต้องมี
โทษทีกดผิด นี่ครับ
รีวิวมากี่คันแล้วเนี่ย
ไม่ได้รีวิวนานไงปลาวาฬอ่ะ เนี่ยครับขึ้นได้ปกติ
ครับล้มหมอนล้มหมอนอย่าเพิ่งไปล้มหมอนก่อนล้มหมอนอ๋อ นี่ครับดูครับ ชุดปฐมพยาบาลเดิมติดรถนะครับอยู่หมดนะฮะ เรื่องความเย็นนะครับความสบายในการเดินทางนะครับไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับกับตู้แอร์แยกด้านหลังแบบนี้นะฮะ เย็นฉ่ำทั่วถึงนั่งสบายทุกการเดินทาง จริงนะครับท่านผู้ชมแน่นอนครับทั้งความสบายนะครับความหรูหรานะครับหนีไม่พ้นจริงๆนะฮะขอความสว่างสวยหน่อย นี่ครับ เป็นไงติดหมดสมบูรณ์นะฮะแอร์เนี่ยอย่าใช้คำว่าเย็นเลยแอร์เนี่ยหนาวขาเลยดีกว่าจ่อขนาดนี้นะครับ นี่ขนาดว่าเร่งพัดลมนะเบอร์อะไรเอง
อยู่เบอร์ 3เอง
เบอร์ 3ฟ้าจะมืดนะครับอุ้มเปิดไฟหน้าหน่อยผมจะชี้แจงให้ท่านผู้ชมทราบไปเลยนะครับ นะมันขึ้นแบบนี้นะครับเห็นไหมว่ามันขึ้นอย่างนี้นะครับโอ้ยพี่รถพี่มีปัญหานี่หว่าไฟคุณมีปัญหาหรือเปล่าผมชี้แจงทีเดียวนะครับว่าคันนี้นะครับไฟหน้านะครับเปลี่ยนเป็น LED แล้วนะครับสีขาวนะครับชัดเจนนะเวลาไปที่มืดๆคุณสว่างไสวแน่นอนนะครับ บอกเลยครับ
คือต้องบอกเขาด้วยเปลี่ยนแล้วไฟตอนนี้มันโชว์ถูกไหมเอออธิบายดิ
ใช่ ก็อธิบายอย่างนี้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรทั้งนั้นครับเป็นเพราะการเปลี่ยนไฟนะครับเอาละครับส่วนที่นั่งนะครับนุ่มนวลชวนฝันนะครับตอนนี้นะครับนั่งสักพักสักพักก็อยากเคลิ้มหลับแล้วนะครับนิ่มนวลมากๆนะครับเรื่องเครื่องเกียร์ช่วงล่างนะครับเดี๋ยวเทสกันต่อเลยนะครับ
เดี๋ยวขอรอรถโล่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวดูนี้กันแล้วกันนี่วิทยุนี่ ใช้ได้อยู่นะครับของ JVC เอ้ยไม่ใช่ของ Pioneer เนี่ย
ตาย
ช่วงนี้เจอ JVC บ่อยคันนี้ Pioneer นะครับเสียงแบบผมว่ายังเพราะอยู่นะ
คันนี้นะครับอย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าจูน E20 มานะครับทั้งแรงและประหยัดนะฮะ
นี่โล่งแล้ว
ไม่เชื่อเดี๋ยวลองดู
คลิกดาวนะครับ
บอกแล้วอุ้มรถเมย์
เป็นไง
คือจะบอกว่าคันนี้ feel ผมว่า มันไม่เหมือนขับปลาวาฬคันอื่นที่เคยขับมาคันเร่งอ่ะมันค่อนข้างไว ความรู้สึกได้เลยว่าแตะแล้วมันพุ่งมันไวเหมือนคล้ายๆพวกรถตระกูลรถญี่ปุ่นเลยที่แตะพุ่งแตะพุ่งอย่างนั้นนะครับ ส่วนเรื่องเกียร์เมื่อกี้ผมว่ายังเปลี่ยนนิ่มๆปกติอยู่ส่วนช่วงล่างต้องให้คำใช้คำว่านิ่มมาก
Perfect
ขับแบบโหละมุนนุ่มๆเลยครับ แล้วก็นี่ cruise control 60ปึ๊บ นี่ผมเอาเท้าออกแล้ว นี่ผมก็กระโดดขึ้นนะครับ นี่ นะขึ้นเรื่อยๆนะยกเลิกก็พักออกยกเลิกนะรอบตก ใช้ได้ปกติครับ
test ม่านไฟฟ้าอีกสักหน่อยสิ
ไม่ผิดปุ่มแล้ว
เอาไม่ผิดแล้วนะ เอาลงสิบังวิวเนี่ยเอาแต่ใจ
อะไรเนี่ยใส่ใจจริงๆเลยว่ะ
เอาหัวหมอนลงซิบังวิว เป็นไง สวยครบจบสมบูรณ์นะครับ นี่ครับชุดปฐมพยาบาลเดิมติดรถนะครับ อยู่หมดนะครับ บอกเลยว่าใสๆนะครับ ใครที่รอคอยอยู่นะครับ ห้ามช้าเด็ดขาดเลยครับผม ยังไงบ้างครับท่านผู้ชมกับเจ้า Mercedes-Benz S280 W140 เจ้าปลาวาฬคันงามสุดสง่าคันนี้นะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่านะครับรถเอาไปใช้ได้เลยนะครับ สุดประหยัดด้วยการจูน E20 มาแล้วเอาสิ พร้อมทุกการเดินทางแน่นอนครับ วันนี้จัดให้ในราคาสุดคุ้มเลยนะครับ ขออนุญาตเปิดราคาที่ 299,000 บาทเท่านั้นนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ดาวน์เริ่มต้นที่ 149,000 บาทนะครับ ถูกใจนะครับ มาชมตัวจริงได้ที่ร้าน Mega Moto Superbike Store นะครับร้านทางหน้าเพจก็ได้นะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งให้กับช่อง Mega Moto นะครับ เพื่อติดตามโปรโมชั่นและรถที่เข้ามาใหม่ได้ทุกวันเลยนะครับ